หลวงปู่สวง ลูกตาเบาะผู้วิเศษ แห่งภูตะแบง ผู้เขียนเองเคยได้ยินคำร่ำลือมาแต่เด็กว่าตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานั้นเต็มไปด้วยป่าดิบ มีอันตายทั้งจากกับดักระเบิด สัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจแต่กระนั้นก็เต็มไปด้วยผู้มีวิชาอาคม พระผู้วิเศษฤาษีชีไพรที่หลีกเร้นซ่อนกายบำเพ็ญตบะญาณอันแรงกล้า พระผู้วิเศษ และฤาษีชีไพร โยคีที่กล่าวถึงเหล่านั้น หลายท่านมีอายุเกินกว่าร้อยปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะญาณประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ทำให้ฤาษีโยคี และพระผู้วิเศษทั้งหลาย สามารถชนะกาลเวลา รักษาสังขาร มีอายุยืนนานนับร้อยนับพันปี หลวงปู่แหวน สุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เล่าว่าสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ไปยังภูเขาควาย และป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยพบโยคีบางตนมีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่งจิตดิ่งอยู่ในฌานสมาบัติ มีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบ บางตนก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนเล่าก็มีหินงอกหินย้อยขึ้นตามร่างกายหุ้มไว้กลายเป็นหิน ท่านว่ามหาโยคีฤาษีเหล่านี้ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางตนถอดจิตไปชั้นพรหมโลกที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้ต้องการออกโปรดสัตว์ก็ใช้อำนาจจิตสลายสิ่งห่อหุ้มร่างกาย ออกเป็นจุลมหาจุล เที่ยวออกโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้หลวงปู่แหวนกล่าวว่า แม้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ เรื่องที่หลวงปู่แหวนเล่านั้น ดุจดังนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชานชนบทห่างไกล อย่างเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้นกลับมีพระผู้วิเศษที่มีวัดประฏิปทา ดุจดังมหาฤาษีโยคีที่หลวงปู่แหวนเคยเล่าไว้ไม่มีผิดนั่นคือ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงนั่นเอง ด้วยว่าวัดปฏิบัติและความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้นลี้ลับไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงท่านคือใคร บางคนร่ำลือว่าท่านเป็นพระเจ้าชัยวรมันพระองค์หนึ่ง บ้างก็ว่าสันนิษฐานไปต่างๆ นานา บางคนเชื่อว่าท่านคือขรัวขี้เถ้าหนึ่งในคณะโลกอุดรที่ร่ำลือกัน แต่ที่แน่ๆคือหลวงปู่สวงนั้นมีอายุยืนยาวมาหลายร้อยปีแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำก็ไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีอย่างแน่นอน ทั้งยังมีฤทธิ์ปาฏิหาริย์เป็นที่อัศจรรย์อีกด้วย เช่น หุงข้าวหม้อเล็กนิดเดียว แต่แจกจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด สามารถเดินหนย่นระยะทางได้ มีความสามารถแบบผู้ทรงอภิญญาสมาบัติอย่างน่าอัศจรรย์ รู้เห็นมิติต่างๆ เท่าออกดินแดนลี้ลับไปมาอย่างอัศจรรย์ยิ่ง ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีทั้งพระและฆราวาสที่ได้ร่วมเดินทางเข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งเขมร และเป็นประจักษ์พยานถึงสิ่งลี้ลับในโลกที่ซ่อนเร้นสายตามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เช่น ดินแดนที่มีทองคำและเพชรพลอยงอกออกมาจากดินอยู่ตามลำธารอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อลองเอามือไปหยิบจับดู ทองคำที่งอกออกมาจากดินนั้นก็อ่อนนิ่มคล้ายเทียนโดนไฟลน แต่กลับไม่สามารถดึงให้ขาดออกมาได้เป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่งหลวงปู่สวงจะบอกกับคณะที่ติดตามท่านไปนั้นว่ามันเป็นของเขาเพียงคำเดียวเท่านี้ ซึ่งหมายถึงไม่ใช่ของของเราคำว่าของเขาอาจหมายถึงมันเป็นของธรรมชาติ เป็นสมบัติแผ่นดิน เป็นของผู้มีบุญญาธิการเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ไปกับท่านนั้นก็ได้แต่ดูและเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในความทรงจำเท่านั้น ถือว่าเพียงเท่านี้ก็เป็นบุญวาสนาของชีวิตที่ได้เห็นของจริงว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นอีกมากมายนัก ในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สวงได้โปรดลูกหลานทั้งหลายนั้น ท่านได้แสดงตัวอย่างของผู้ละโลกพร้อมทั้งแสดงความจริงในศักยภาพของจิตอันเป็นไปตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาได้อย่างดีที่สุดแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหลวงปู่จะพูดน้อยที่สุดแต่การกระทำของท่านนั้นยิ่งกว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำหลวงปู่สวง พระผู้พ้นไปจากโลกและความนึกคิดของปุถุชน ผู้มีจิตเมตตาไม่มีประมาณ และเป็นแสงสว่างให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏผู้เขียนเชื่ออย่างยิ่งว่า พระผู้พ้นโลกย่อมเป็นผู้ที่มัจจุราชไม่เห็นตัว มัจจุราชย่อมไม่อาจทำอันตรายแก่ผู้พ้นโลกไปแล้วได้ฉันใด หลวงปู่สวงย่อมเป็นพระผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลกรวมทั้งความตายด้วยฉันนั้น